ตามหาโปรครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ครับ
นี่นี่นี่สวัสดีพ่อค้าด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ยกสวนทุเรียนสวยสวัสดีนะครับ
มามา นี่ ตอนนี้อยู่ที่ร้านไหนนะครับเนี่ย
ยกสวนทุเรียนสวยครับ
นี่มาเลยมาเลยทุกคน
วันนี้จัดโปรด้วย
จัดโปรโมชั่น
ใช่ เก้าสิบเก้า บาท
เก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาดูเนื้อลูกนี้ลูกนี้เอ่อเนื้ออะไรครับเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในครับผม
กรอบนอกนุ่มใน จัดไป ดูทีมงานมืออาชีพปอกกันทีละสามคนเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับผม่นี่
ใช ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนาน
อืมกับอีกหนึ่งวันนะครับ ได้มาอุดหนุนนะเนี่ย ว้าว รับประกันเนื้อทุกลูก
ใช่ครับ ถ้าลูกค้าหน้าร้านซื้อไปแล้ว จิ้มตอนจิ้มได้แล้วเนื้อผ่าไปแล้วไม่โอเคแล้วเปลี่ยนลูกให้
อ๋อครับ นี่นี่นี่ไปเดี๋ยวเราไปดูพูนี้ โอ้โห ใหญ่มากครับ นี่ สวยจัด วันนี้เป็นทุเรียนของอะไรครับเนี่ย
ของสุราษฎร์ครับ
อ๋อ เป็นสุราษฎร์นะครับวันนี้ นี่ เต็มกล่อง ล้นกล่อง มาเลยครับทุกคน ลูกค้า อยู่ใกล้ๆนะ
ใช่ครับใช่จะอยู่ละแวก
แวะมาอุดหนุนได้เลย
ติดกับรอยัล
พิกัดลาดกระบังนี่เอง
ไทยเพิร์ฟรอยัลไทยเพิร์ฟ
หนึ่งกล่องใส่ไม่พอ
<laughs> ครับบอกว่าหนึ่งกล่องใส่ไม่พอ รีบๆมาเลย ลูกค้า เดี๋ยวใส่ทีละสองกล่องมาเลยครับ นี่ นี่นี่ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่จำบ่าวนิพนธ์ได้นะครับผม <laughs> จัดโปรวันนี้ครับ เก้าเก้า ทุกคน เนื้อสุก เช็คเนื้อก่อน
เสกคาถาแล้วเพียง
<laughs> ให้ลูกค้าดูเนื้อก่อนก่อนซื้อเนื้อหน่อย โอ้เป็นเนื้อสุกพร้อมทานนะครับเนี่ย มามา มาลุยต่อลุยต่อลูกสอง
ทุเรียนลูกสองนะคะไม่ใช่มีลูกสองคน
<laughs> เซียนนะ อันนี้ลูกนี้ของ เอฟ ซี นะครับเนี่ย เอฟ ซี บอกว่าดูคลิปบ่าวนิพลเหมือนกันต้องขอบคุณมากๆนะครับ ไหนเรามาแอบดูเนื้อก่อน นี่ สุกพร้อมทาน หวานมันชัวร์ แล้วลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ รอบเช้าเยอะอีกช่วงหนึ่งรอบเย็นก็จะเยอะอีกช่วงหนึ่ง แต่ตอนกลางวันก็มาเรื่อยๆนะครับเนาะจะได้สบายๆ
ใช่
นี่ เนื้อสุก พร้อมทาน อื้อหือ ขอบคุณครับ สวยงาม อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู เนื้อคัดกรอบนอกนุ่มในไหม
มีครับกรอบนอกนุ่มในจะเป็นอีกราคาหนึ่งเป็นร้อยสี่สิบเก้าบาท
นะครับ อ๋อนะครับ
แต่ถ้าที่ร้อยเก้าสิบเก้าที่จัดโปรวันนี้ก็จะเป็นเนื้อพร้อมทาน
อ๋อที่
อย่างเนี้ยเราสวยสวยเราก็จะมีครบห้าถึงหกภูเลยนะครับต่อลูกใช่สวยของเราจะเป็นประมาณนี้
ครับ ครับผม อื ม ครับ
ส่งสวยรองจะเล็กลงไปอีก
อ๋อ
สวยรองนี่จะเล็กลงไปแต่ว่าภูก็โอเคเหมือนกันภูก็ไม่ได้นี่เลย
ครับ ครับเนาะ ครับ
ภูใหญ่ๆ
สวยสวยเหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่าลูกจะเล็กกับสวยหน่อย
ครับ
แล้วเราก็จะมีการคัดมินิมอลการคัดก็คือลูก
อ๋อไซส์
ราคาคือเราจับชายจับต้องได้ก็จะเป็นประมาณนี้
ไซส์ ไซส์มินิ ครับผม ครับผม
นี้อย่างเงี้ยครับ
อืม
สามภูสองสามร้อยอย่างเงี้ยเราก็อยู่ได้
ครับผม อืม
ราคาไม่แรงแล้วก็จะมีตกไซส์ตกไซส์สวยตกไซส์สวยนี่
สวยสวย
จะมีสามภูขึ้นไปประมาณประมาณสามภูหนึ่งเม็ด
ครับ อืม นี่นี่
อ่าหนึ่งภูสองภูกับสองเม็ดอย่างเงี้ยครับ มันก็อ่าใช่มันจะเป็นประมาณนี้อย่างเงี้ยครับสองภู
อ๋อ สวยสวย
สองภูหนึ่งเม็ดอย่างเงี้ยครับ
สองพูหนึ่งเม็ด
ใช่
อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้
นี่นะลูกเนี้ย พูยาวๆไปเลย
ใช่ครับช่วงทวายทรงมันจะอาจจะไม่สวยแต่ว่าเนื้อของเรายกสวนแห้งแน่นอนครับ
อ๋อครับใช่ใช่ก็พ่อค้าแม่ค้าที่อยากไปต่อนะครับผมไปทำกำไรต่อก็
พร้อมสอนด้วยมีวิธีมีอุปกรณ์ขายหมดทุกอย่างนะครับ
แวะมาสอบถาม นี่ นะครับอืม
พร้อมให้เริ่มธุรกิจได้ด้วย
นี่
ใครที่เป็นมือใหม่สนใจเข้ามาดูได้
ดีดีดี แจ๋วเลยครับ ขอบคุณมากครับนี่มาดูข้างในบุกถึง หลังร้านเลยนะวันนี้ก็แวะมาดูได้นะผมพ่อค้าแม่ค้า
พรุ่งนี้จะมีของ
อ๋อพรุ่งนี้
ใช่วันที่ห้า
จะมีของมาลงด้วยนะวันที่ห้านะครับผมห้ากันยานะครับ มีของเข้าอีกห้าตัน สองวันสามวันเข้าทีนึงนะ
สองวันส่วนมากจะสองวันครับ
อ๋อคนดู มาร้านนี้นะครับมาที่นี่มาแต่มือเปล่าพร้อมเงินแค่นั้น
ใช่ครับมาแต่มือเปล่าพร้อมเงินของได้
มามือเปล่าพร้อมเงินโอ้โหสุดยอดมากครับนี่นี่คือเป็นกลยุทธ์ในการขายนะครับผม ใช่ครับผมราคาก็ติดตามหน้าเพจยกสวนทุเรียนสวยนะครับผม
อัปเดตทุกวัน
นี่นะครับผม เอาคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมแวะมาอุดหนุนมาดูทุเรียนกันได้นะครับผม กับยกสวนทุเรียนสวยนะครับลาดกระบังนะครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ